โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีด้วยครับสวัสดีท่านกำลังรับชมรายการ POP Gamer TV S Sport 7หนุ่มก็ตอนวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวของอีกแล้วออกมารีวิวของเล่นครับวันนี้มาแปลกหน่อยมารีวิวของเล่นนะ นี่ครับ วันนี้ผมได้ไปซื้อของเล่น ยุค 90 ในวัยเรียนของผมหนุ่มก็ผมได้ไปซื้อมาครับนี่ผมแม่งซื้อมา2กล่องเลยนะพึงพอใจอ่ะซื้อ2กล่องไม่ใช่อะไรกู ก็กูอยากจะซื้ออ่ะทำไมอ่ะผมไม่มีอะไรหรอกแค่มีเงินก็ซื้อมา2กล่องครับมันคือ แต่เต้นโนมิโนผมหน้าตามันจะประมาณนี้เลยผมเนี้ยโนมิโนโอเคก็ ต้องเรียกว่าเป็นของเล่นยุค 90 ของผม และเป็นของเล่นโบราณ แล้วก็เป็นของเล่นสมัยวัยเรียนผมนะตอนอยู่ป .6 ปม .1 ม .2 ม .3 ประมาณนี้นะ ก็ผมได้พกไปโรงเรียนไปเล่นอ่ะไปเล่นกับ ไปชวนเด็กในโรงเรียนมาเล่นอ่ะมันดีผม ก็หน้าตาแพ็กเกจจะประมาณนี้ผมนี่คือมันมียี่ห้อนะทุกคนเดี๋ยวนะ ไอโดมิโนทุกคนมันมีหลายตานะมีหลายยี่ห้อเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงครับผมเช่นอันนี้ครับผม เฮียตะคิวกินไปหนึ่งอะ ตะคิวกินพงโอเค โอ้ยครับ มันมีหลายยี่ห้ออย่างยี่ห้อเนี้ยก็คือตาสิงโตผมอ่ะแล้วก็จะมี ตายีราฟครับแล้วก็มีตาเสือครับหน้าตาจะประมาณนี้ผมตาเสือ <laughs> นะครับยาหม่องตาเสือถุยไม่ใช่ครับโนมิโนตาเสือครับผมครับก็ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องว่าโนมิโนในกล่องนี้เนี่ยไอ้สองกล่องส้นตีนเนี่ยมันจะเป็นตาอะไรหรือยี่ห้ออะไรแล้วก็ต้องมาดูกันเลยผมมา แต่ว่าการรีวิวครั้งเนี้ยผมจะแกะแค่กล่องเดียวผมกล่องนี้ผมเก็บไปเล่นๆผม ครับ มาดูที่หน้าตาแพ็กเกจผม จะประมาณนี้ผมจะเขียนว่าโนมิโนผมแล้วก็ อะไรวะเนี่ย ดูดบัสนิสน็อก toxic ผมมาก็เล่น แบบ toxic นมมาผม แล้วก็ ด้านข้างเนี่ย มีคำเตือนมีมอกแล้วก็มีเรตติ้งหนม ผมแล้วก็เรตติ้งเขาเนี่ยเขียนว่า สำหรับเด็กอายุ10ขวบหนมเล่นได้ครับแล้วก็มอกครับ แล้วก็ผลิตที่ไหนไว้เนี่ยเดี๋ยวกูดูดิ แต่ผมว่าน่าจะที่จีนนะครับไม่งั้นผมขอดูก่อน อ๋อครับ กูเพิ่งรู้ว่าผมโนมิโนยี่ห้อนี้ครับผลิตที่ประเทศไทยกับเราผมไทยแลนด์เนี่ยมันเขียนว่า เนี่ยมันเขียนด้านล่างมอกมันเขียนว่า make in Thailand นะผมนะ ด้านตรงนี้เดี๋ยวนะ เนี่ยตรงนี้นี่มันเขียนว่า make in Thailand นะผมกล้องอาจจะไม่โฟกัสแต่ไม่เป็นไรผมก็คือผลิตที่ประเทศไทยนี่แหละผมแล้วก็มีบาร์โค้ดครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยผมพูดพร่ำทำเพลงมามากแล้วผมเดี๋ยว เอาที่ผมมีรอยแกะไว้ผมเนี่ย โอเค เปิดแล้วผม เหลือฝั่งนึงอะก็เทปมันมีสองฝั่งนะผม อันนี้ผมก็ไปสรรหาซื้อมากูไปตะเวนซื้อจนหาเจอ อันนี้ผมไปซื้อที่ร้านชื่อว่าร้านสุภาพันธ์ผมเป็นร้านขายของเล่นผมต่างๆมากมายผม รวมของเล่นยุค 90 มีเพียบมีของขนมยุค 90 ด้วยนั่นแหละ เขาขายเป็นโหลนะผมเดี๋ยวผมแกะก่อนโอเค โอ้โหแม่งแกะยากเนี่ย โอเค เปิดกล่องมาก็จะเจอ คู่มือครับ เป็นคู่มือว่าวิธีการเล่นมันเล่นยังไงนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าถ้าใครที่เด็กในวัยเรียนยุค 90 ยุค 2000 จะรู้ที่คนที่พกไปเล่นนะแต่ผมจะอธิบายว่ามันเล่นยังไงผมเนี่ยนะ เดี๋ยวนะผมอ่านก่อน ด้วยความที่มันเป็นประเทศไทยผลิตฉลากเป็นภาษาไทยครับผม ครับมันบอกว่าการเล่น Dominos ต้องใช้ผู้เล่น2คนขึ้นไปครับนั่นหมายความว่า3คนได้4คนได้5คนได้ครับผมประมาณนี้นะ โอเค นะครับหน้าตาจะประมาณนี้ผมเนี้ย มีสีสันสวยๆมากมายครับเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆให้ฟังนะผมคลิปนี้เป็นการรีวิวไม่พอครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการเล่นว่ามันเล่นยังไงแล้วกินยังไง ซึ่งจะบอกว่าไอ้เจ้า Dominos เนี่ยครับผม บางคนก็ใช้มันเล่นแบบการพนันหาเงินบางคนจะเล่นในการกีฬา บางคนก็ใช้เล่นเพื่อข้ามเวลาบางคนก็เล่นแบบเล่นเฉยๆชวนเพื่อนมาเล่นอะไรอย่างงี้ผมแต่คนส่วนใหญ่บนโลกอ่ะมักจะเล่นการพนันมากกว่าเล่นกีฬานะหรือว่าเล่นเล่นทั่วไปคนส่วนใหญ่เล่น เจ้า Dominos เนี่ยเป็นการพนันมากกว่านะผมก็ผมแนะนำน้องๆหนูนะอย่าการพนันอย่าไปยุ่งดีกว่ามันไม่ดีผม มีแต่เสียกับเสียและแถมโดนตำรวจโดนเสี่ยงติดคุกอ่ะโดนตำรวจจับอีกต่างหากนะผมมาวิธีการเล่นเนี่ยผมง่ายๆครับอย่างเช่น สมมติถ้าผมเนี่ยผมมีผมตี2คนแล้วผมเล่นกับตัวเองเนี่ย สมมติสีขาวเนี่ยผม เดี๋ยวนะสีขาวเนี่ยถ้ามันต่อกันอย่างเงี้ย หรือสีใดสีหนึ่งเนี่ยหรือสีใดสีหนึ่งเนี่ยถ้ามันเรียงกันยาวหรือ3แล้วแต่เนี่ย เราสามารถกินได้เลยครับโดยการเล่นเนี่ยจะไม่มีวันสิ้นสุดครับจะกินไปเรื่อยๆจนกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะหมดเนื้อหมดตัวถือว่าฝ่ายเราชนะนะผมประมาณนี้เลยนะผม แล้วก็ สมมติถ้ามันเรียงกันอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะ ถ้ามันเรียงกันอย่างนี้ทุกคนเนี่ยนะ เนี่ยถ้าสีเขียวเนี่ย สีต้องเหมือนกันเลยนะถ้าสีมันเรียงลักษณะเนี่ยเป็นแบบนอนอันนึงตรงอันนึงตรงอันนึงอย่างนี้ก็กินได้เลยครับหรือว่า จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะ ผมหาสีที่เหมือนกันก่อน สีเหมือนกันเดี๋ยวนะผมหาแป๊บเดียวนะผม ครับ เดี๋ยวนะสีเหมือนกันมันมีไหมวะ หายากนะเนี่ยผม เหี้ยสีเหมือนกันไม่มีนะมันสุ่มไงทุกคนอย่างที่บอกว่า Dominos หน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะผมโอเค อ๋อครับเจอแล้วผม เอาไม่ใช่ ไม่มีเลยว่ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหยิบที่ผมเคยมีก่อนนะ สีชมพูโอเคเจอแล้ว อ่ะ ครับ สมมติถ้าสีชมพูเนี่ย มันเรียงกันแบบนี้นะทุกคน เนี่ยยาวอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้เนี่ย กินได้เหมือนกันครับ วิธีการเล่นจะประมาณนี้เลยนะผมคร่าวๆนะส่วนไอ้กล่องส้นตีนนี่ผมก็จะเก็บไว้ผมเก็บไว้แบบ ไว้เฉยๆแบบเผื่อจะเอามาเล่นหรือเล่นหรือให้เด็กหรือขายแล้วก็ไปแล้วแต่กลัวซึ่ง Dominos ชุดนี้หรือยี่ห้อนี้ผมเดี๋ยวกูมันยี่ห้ออะไรวะกูลืมรีวิวเลยอ๋อครับนี่ยี่ห้อส้นตีนเลยวะเนี่ยทุกคนดูดิ เฮียกูไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ยี่ห้อ SR ผมยี่ห้อ SR ประมาณเนี้ยตา SR ผมกูไม่เคยเห็นนะเนี่ยยี่ห้อนี้กูไม่เคยเห็นนะเนี่ยโอเค ซึ่ง Domino Make in Thailand หรือ Domino ประเทศไทยผลิตยี่ห้อนี้ผมหรือไอตา SR ส้นตีนเนี่ย ราคามันผมอยู่ที่45 บาทครับที่อื่นอาจจะขาย40หรือ25แล้วก็ว่าไปเป็นกล่องใหญ่เงี้ยมันมีกล่องเล็กกล่องใหญ่แต่นี่ผมซื้อกล่องใหญ่เนี่ย กล่องละ 4-5 บาททุกคนก็ลองไปหาซื้อได้นะลองไปเล่นดูว่ามีขาย ว่าจะหายากนะ อาจจะยังมีขายแหละแต่หายากมากเลยผมเพราะผมไปหากว่าจะเจอนี่โคตรยากอ่ะ คือกูไปแถวบ้านไม่เจอเลยกูไปไกลนู่นเลยผมหลังอีซูซุเลยฮะโอ้โห ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคเด้อใครชอบที่ว่าผม อยากให้ผมรีวิวของเล่นยุค 90 ไหนเนี่ยก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะ เอาว่าไม่ต้องพิมพ์นะกูว่าช่องกูใหม่เปิดใหม่ๆเนี่ยน่าจะไม่มีคนดูอยู่แล้วเดี๋ยวกูไปหา เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูไปหาของเล่นแปลกๆหรือยุค 90 มารีวิวให้ดูเลยคลิปหน้านะผมมาประมาณนี้เลยผมโอเคเด้อใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมนะผมลงแชร์ได้ครับโอเคเดี๋ยวเจอต่อคลิปหน้าเหมือนเดิมนะผมหรือว่ากูจะทำส้นตีนอะไรก็ว่าไปนะผมโอเคครับ เดี๋ยวกูเอาไปเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูว่าทำคอนเทนต์ด้วยเนี่ยเอาไปเล่นเดี๋ยวผมครับบายครับ